สบายดีป่าลุง สบายดีสุหม่องสุบ่อน พอๆกับช่องบ่าวดุ่ยคือเก่าป่าลุง นี่ก็ ไล่ควายออกมานาเนาะ แบบว่า เอาออกไปกินหญ้าเนาะเพราะว่าหญ้าหลายอยู่นาเฮาอยากไถหุดนาเนาะแต่ หญ้ายังหลายก็เลย เอาควายออกมา ถล่มหญ้าก่อนเนาะให้มันกัดให้หญ้าเหียนก่อนเนาะ อ่าไปเบิ่งกันเนาะว่าฮอดไสแล้วเนาะเฮาก็นำหลัง พอจะเอาควายไปใช้นี่เอาไปขายบ่ <laughs> ตอนนี้กำลังขโมยควายเนาะ <laughs> แล้วก็สิเอาควาย เอาควายไปขึ้นรถบ่ นี่เนาะ ตอนนี้กำลัง ไล่ต้อนฝูงควายเนาะที่เอาไปขึ้นรถอาซาน เอาเห็นเด้อปะลุงว่าหยอกซื่อๆ ตอนนี้ก็ สิเอาควายออกไปนาเนาะเพราะว่า หญ้าอยู่นามันหลายเพิ่นว่าอยากไถนากะ ย้านหญ้าบ่ตายก็เลยสิเอาควายออกไปกินหญ้าก่อน ตอนนี้ก็ได้จูงลัดทุ่งไร่ทุ่งนามาโอ้ย รถคาซ้ำ รถไปบ่ได้แล้ว <laughs> รถคา รถเฮามันเตี้ยโพด บ่เป็นหยังเนาะ ย่างไปตามนี้ไปเลยไปบ่ได้ยะ จูงมือเดียวอีก ตอนนี้ก็ได้หุบควายออกนาเนาะปะลุง ว่า เกียมสิลงนานี่เด้เฮาก็ อยากให้หุดนาไว้ แต่หญ้าหลายเนาะ เอาควายไปกินหญ้าก่อน โอ้ยขนาดต่ำๆก็อยู่เนาะ เดี๋ยวเอาฮอดหนทางนี้ อันนี้ก็ได้ออกมาฮอดหนทางใหญ่แล้ว <coughs> มันสิขวามขัวอยู่เหรอ มันสิไต่ขัวอยู่บ่ ไปลุ้นกันว่ามันสิไต่ขัวหรือบ่ไต่เนาะควายเฮา เพราะควายเฮาบ่เคยไต่ขัวจักเทื่อ นายฮ้อยสิงเด้นี่เนาะ <laughs> กำลังต้อนควายไปฆ่าว่าซั่น เออเออ มันมีอยู่ผู้หนึ่ง ที่ปราบนายฮ้อยสิงห์ได้ ทำไมเธอมองหน้าฉันอย่างนั้น
ไปไสก่อน
เอาออกมาหน้า
มันนอนนานบ่
บ่นะเอาออกไว้ผูกกินหญ้าซื่อๆมาทางไหน เออเป็นหยังตีนน่ะ
เวทีใหม่
โอ้ ตอนนี้ก็ลงผ่านาเขาวาดเขาเจ้าเนาะ เอ้า ย้านแล้วบ่ยัก มันน่ะบ่เคยมาจักเทื่อนะ บ่เคยมาจักเทื่อนะ ไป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 ขึ้นรถไปขึ้นรถ <laughs> อิหยังบ่ได้ไล่หยังซ้ำ บ่แม่นงัวเด้อบ่แม่นงัว เอาไปนะ ไผกายไผกะถามไผกายไผกะถาม <laughs> เพื่อสิฮอดเนาะย่างมานี่ก็ตกอยู่สองกิโล ฮะ พุ่นน่ะ สามกิโลพุ่นน่ะ ตำตำไม่ทำ นี่ มา โอ้ยน้อยเดียวนึง มาลุ้นกันว่าสิว่ามันสิไต่ครัวอยู่บ่ว่าควายเฮาสิไต่ครัวอยู่บ่ควายเฮานี่ สิได้แต่สิได้แต่มาอยู่ทางหลังมันนะว่าอย่าไปอยู่ทางหน้า เป็นผู้ไล่ให้เพิ่นเนาะ มาเบิ่งว่าควายสิตื่นครัวบ่เท่านั้นแหละ มาดู ว่าเจ้าจะไปกล้าไปหรือไม่ ย่าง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  ก็คือย่างในหนทางธรรมดานี่แหละนะ เผาเด้อคำหนดก่อน ย่างย่างย่าง ตอนนี้ก็ เกิด <laughs> เกิดอาการยันยันกลัวๆของควายเนาะย่างย่างอีดำย่าง คอยย่างก็ย่างขึ้นหนทางนี่แหละโอ้ย สูปฏิญาณยังบ่เป็นทางรถสิบล้อดอก ใจละโดดลงน้ำนั่นค่ะสู้ใจน่ะ หัว ไปย่าง อ้าวพากันปบขัวบาดนี้ ว้าวพากันย่านขัวอีหลี ผ้าพันลักมาแล้วมา ตอนนี้ก็ได้มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าความครัวมากกะแม่นโลด รถจักรบ่หรือ สงสัยรถจักรในบ้าน ฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพากันหิวหญ้าว่าซั่นป๊าดโธ่ จักควายจักหมาบัดนี้กินหญ้าบัดนี้เอ้า สายพันธุ์ใหม่อีกแล้วบ่ อืม ปานนั้นบ่อยากมาปานนั้นย้านขว นี่เนาะ กิน กินหลายๆ จั่งตุ้ย